วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะครับว่า เวลาวิศวกรคนหนึ่งเนี่ยทำงานโครงการหนึ่งเนี่ยอย่างเป็นพวกแบบเนี่ยเราจะต้องศึกษาอะไรบ้าง และมันจะมี 4 ขั้นตอนนะครับ ในการที่จะออกแบบให้ประสบความสำเร็จ เดี๋ยวเรากันไปดูกันในคลิปเลยนะฮะ ขั้นตอนที่ 1 ระบุปัญหาให้ชัด ขั้นตอนที่2นะครับ หาสาเหตุให้ได้ ขั้นตอนที่3นะครับ เป้าหมายหรือจุดประสงค์ของโครงการนี้คืออะไร และขั้นตอนที่4นะครับ แนวทางในการแก้ไขอย่างเช่น ออกแบบอะไรบ้าง อันนี้นะครับเป็นกำแพงกันดินนะครับ ของพนังกั้นน้ำมูโนะนะฮะ ในการเริ่มโปรเจกต์นะครับเราเป็นวิศวกรนะครับ พอเราได้งานมาปั๊บเนี่ยนะครับ ตอนแรก เราก็ต้องไปดูเรื่องนี้ก่อนนะครับ เราต้องไปศึกษาข้อมูลก่อนว่า โครงการของเราเนี่ยข้อมูลมีอะไรบ้างนะครับสำหรับโครงการนี้เนี่ยมันเกิดความเสียหายนะครับ ก็คือว่า ในระหว่างวันที่ นะฮะในระหว่างวันที่ เดือนธันวาคมนะครับมันมีน้ำท่วมนะครับมันมีน้ำท่วมที่ แม่น้ำโกลกนะครับเนี่ยระดับน้ำท่วมนะครับ สังเกตดูนะครับ ระดับน้ำท่วมเนี่ย นะครับระดับน้ำท่วมนะครับ ในวันนั้นเนี่ย อันนี้ระดับน้ำท่วมอยู่ที่ บวก 1.2 นะครับบวก 1.2 เนี่ยนะครับ ระดับน้ำท่วมอยู่ที่ 23.6 นะครับ ตรงนี้มันล้นตลิ่งนะครับ ตรงนี้มันล้นตลิ่งนะครับ ล้นตลิ่ง เห็นไหมฮะทำให้น้ำเนี่ยล้นตลิ่งมาแล้วก็เข้าไปท่วมบ้านเรือนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับในการที่เราจะไปออกแบบคือเราต้องหาข้อมูลก่อนว่า ปัญหามันคืออะไรนะปัญหาของโครงการนี้นะครับนะในกระบวนการทำงานมันจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนด้วยกันนะครับ อันที่ 1ก็คือระบุปัญหาให้ชัด นะครับ ว่าปัญหาของโครงการนี้คืออะไร อันที่ 2คือหาสาเหตุนะครับ หาสาเหตุ อันที่3นะครับ จุดประสงค์ของโครงการนี้เมื่อออกแบบเสร็จแล้วมันคืออะไร อันที่ 4ก็คือแนวทางนะครับ ขั้นตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนที่1นะครับ เราก็ต้องดูก่อนว่าปัญหานะปัญหาของโครงการนี้คืออะไร ปัญหาของโครงการนี้นะครับนะเหตุมันเกิดขึ้นมานะครับ อันนี้คือผลของปัญหานะปัญหาคือน้ำท่วมนะครับน้ำท่วม น้ำมันล้นตลิ่งนะครับ ล้นตลิ่งทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นมา อันนี้นะครับ สภาพปัญหา เห็นไหมพอน้ำท่วม พอน้ำที่มันท่วมมันก็เข้าไปในบ้านเรือนนะครับ เกิดปัญหาขึ้นมา ทีนี้พอเรารู้ปัญหาปั๊บนะฮะสิ่งถัดไปนะครับที่เราจะต้องทำก็คือในเรื่องของการหาสาเหตุนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ในไอตัวกำแพงพนังกั้นน้ำเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร นะครับ ทีนี้ในกระบวนการหาสาเหตุนะครับ อันแรกเลยนะครับนะมันก็จะมีหลายแบบด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ สาเหตุที่มันเกิดขึ้นนะครับ ก็ ในเรื่องของอุทกวิทยา นะอุทกวิทยาก็คือน้ำมันมากนะน้ำมันมากแล้วก็เกิดการล้นตลิ่ง น้ำมันมากในเดือนตัวนี้คือเดือนธันวา อันที่สองนะครับพอเราก็ไปตรวจสอบนะครับว่ามันเกิดความเสียหายอะไรบ้าง แล้วก็ ทีนี้ก็ตรวจแบบเดิม นะเราก็ไปตรวจแบบเดิมว่าแบบเดิมมีอะไรบ้างนะครับสำหรับแบบเดิมเนี่ยนะครับอันนี้เป็นแบบเดิมนะฮะน้ำที่มันล้นตลิ่งตัวนี้กำแพงมัน2เมตร น้ำที่ล้นมาเนี่ยมันเกิน2เมตรนะครับเกิน2เมตรทำให้เกิดน้ำท่วมขึ้นมาทีนี้ตัวนี้นะครับเราก็ได้ไปทำการเจาะสำรวจด้วย นะตัวเจาะสำรวจเนี่ยครับเราเรียกว่า boring log นะตัวนี้เรา boring log นะครับเนี่ยเราก็ไปตอกนะครับใช้3ขาตอกนะครับ ทีนี้ในการดูนะครับ boring log เนี่ยเราก็ดูค่า n ค่า n นะ n เราก็เทียบจากแบบเก่านะครับแบบเก่า ทีนี้หลักการนะครับหลักการก็คือว่าเราดูค่า n นะครับถ้าค่า n มากก็แสดงว่าดินแข็งนะครับ n น้อยก็ดินอ่อน อันนี้ค่า n 6 14นะครับ11คิดง่ายๆนะครับ11ก็คือ11ตันต่อตารางเมตรนะดินรับน้ำหนักได้11ตันต่อตารางเมตรง่ายๆนะครับ12ก็12ตันต่อตารางเมตร ดินที่มันรับน้ำหนักได้ อย่างตัวนี้นะครับอย่างตัวนี้เนี่ยมันวางอยู่ในชั้นดินถมอัดแน่นนะครับตามแบบเดิม พอชั้นดินถมอัดแน่นเนี่ยมันเป็นฐานรากที่ดีนะครับเขาก็ไม่ต้องตอกเข็มมันมีหลายคนถามว่า ไม่เห็นกำแพงพวกนี้ตอกเข็มเลยเพราะว่าเราดีไซน์นะครับให้อยู่ในฐานรากให้อยู่ในฐานรากที่มันรับแรงได้ก็คือ ค่า n มากกว่า10นะครับสังเกตดูนะครับ ตัวนี้ n มากกว่า10ทุกตัวเลยนะฮะ และสิ่งที่เราจะต้องอ่านนะครับว่า ดินของเราเป็นดินอะไรด้วยนะครับ CL ก็คือดินเหนียวนะครับดินเหนียว ML ก็คือตะกอนทราย นะครับ GC ก็คือกรวดบวกดินเหนียว SP ก็คือทรายที่เป็นเม็ดเท่ากันนะครับ อันนี้ตอกลงไป10เม็ดนะครับที่ใกล้เคียงผนังกั้นน้ำทีนี้เรารู้แล้วนะครับว่าดินของเราเนี่ยส่วนใหญ่ข้างล่างเนี่ยนะครับก็เป็นดินค่อนข้างดี นะครับ CL MH GC ทีนี้เราก็ไปดูสาเหตุอื่นอีกนะฮะ อันนี้ก็เพื่อนผมนะครับคนขวามือนะคนนี้เป็นดร.ชันชัยนะครับ นะผมเราก็เชิญผู้เชี่ยวชาญมานะครับ คนนี้ก็เป็นวุฒิวิศวกรนะครับนะอันนี้นะฮะ เราก็ไปดูสถานที่กันนะครับตอนที่ผมดูนะฮะตอนก่อนดร.ชันชัยมานะครับผมก็ไปทำการตรวจสอบให้รอบหนึ่งก่อนแบบนี้นะฮะ แต่สิ่งที่ผมไม่เห็นเหมือนดร.ชันชัยเห็นนะครับก็คือสิ่งนี้นะฮะ เพราะว่าดร.ชันชัยเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญนึกว่าออกไหมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านดิน คือในวิศวกรเราเนี่ยความเชี่ยวชาญมันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกในสิ่งที่เราเชี่ยวชาญนะครับสิ่งที่ดร.ชาญชัยมาดูนะครับก็คือตัวนี้ นะครับ นะฮะเขาก็มาวิเคราะห์ให้ตัวนี้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับว่า พนังกั้นน้ำของเราเนี่ยนะครับ เนี่ยมันมีแรงดันน้ำ น้ำอยู่สองซ้ายนะครับไอตัวแรงดันน้ำที่มันมาดันเนี่ยนะครับตัวนี้คือแบบเดิมนะฮะแบบเดิม มันดันปุ๊บเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่มันเกิดนะครับเราเรียกว่า sliding อันนี้ผมไม่ได้เห็นเองนะฮะดร.ชันชัยชี้ให้ผมดู คือถ้าผมไปดูผมอาจจะไม่รู้ก็ได้นะ นะอันนี้ใครสลับน้องที่เรียนมานะครับให้เห็นเลยนะฮะอันนี้คือ sliding คำว่า sliding นะครับ sliding ก็คือว่า มันเป็นแรงที่น้ำนะฮะผลัก ตัวคือตัวนี้คือกำแพงเดิมมันอยู่ตรงนี้นึกภาพออกไหมกำแพงเดิมมันอยู่ตรงนี้ มันโดนน้ำผลักมา แรงดันน้ำเนี่ยมันจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยม นึกภาพออกไหมเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้ นะครับกระทำที่ h ส่วน3นะแรงดันน้ำเนี่ยกระทำที่ h ส่วน3สูตรนะครับในการคำนวณแรงดันน้ำนะครับก็คือแรงดันน้ำเนี่ยเท่ากับ ตรงนี้ก็คือแกมมา h นะครับระดับความดันตรงนี้ก็คือแกมมาของน้ำคือ 1,000 h ก็คือความสูงนะครับสูง2เมตร คูณด้วย h นะครับแรงดันน้ำก็เศษ1 2คูณแกมมา h คูณ h นะครับ ก็จะเป็นแรงที่ดันเข้ามานะเป็นแรงที่ดันเข้ามา พอดันปุ๊บเนี่ยนะครับเนื่องจากว่า น้ำหนักที่ต้านเนี่ยน้ำหนักที่ต้านเนี่ยมีแค่น้ำหนักของกำแพงอย่างเดียวนะครับปรากฏว่าตัวนี้ไม่มีดินทับหลังท่อด้านหลังเห็นไหมฮะพอไม่บินทับหลังท่อปุ๊บเนี่ยนะครับ ตัวน้ำหนักของนี้นะฮะ ก็ไม่สามารถต้านทานนะครับต้านทาน แรงดันตัวนี้ได้และประกอบกับน้ำที่เข้ามานะครับน้ำที่เข้ามาตัวนี้ มันมีตัวสิ่งที่เราเรียกว่าตัว uplift pressure นะครับนะ uplift pressure ก็คือน้ำมันอยู่ใต้ฐานนี้สังเกตดูนะน้ำมันอยู่ใต้ฐานนี้พอน้ำมันอยู่ใต้ฐานนี้ปุ๊บนะฮะหนึ่งก็ตัวมันเองก็คือยกขึ้น นะครับและตัวนี้ก็คือดันนะดัน นะครับดันก็ไปประมาณ20กว่าเซนนะตัวนี้คือ sliding นะครับ สำหรับคนที่มาดูนะครับก็ถือว่าโชคดีนะครับผมทำงานมา20กว่าปีผมก็ไม่เคยเห็นตัว sliding เหมือนกันนะครับถ้าใครเห็นคำว่า sliding นะครับพิมพ์ถ้าเกิดใครเห็นตัวนี้นะ sliding นะครับพิมพ์คำว่า sliding ให้หน่อย เพราะว่าอันนี้หาดูยากนะครับมันไม่ได้เกิดกันง่ายๆนะครับตัวนี้คือ sliding ถ้าเราไปดูทุกวันนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าตอนนี้เรากล้าสร้างใหม่แล้วและที่สำคัญมันเสร็จแล้วด้วยนะมันเสร็จแล้วด้วย ทีนี้สาเหตุอันที่หนึ่งนะครับก็คือว่าน้ำท่วมน้ำมาก over design สิ่งที่เราเรียกว่า over design พอ over design ปุ๊บเนี่ยนะครับก็ตัวที่หนึ่งเกิด uplift ก่อนพอเกิด uplift เกิดการดันพอดันปั๊บนะฮะมันจะไปฉีกขาดที่ยาง มันจะมียางอยู่นะมันจะฉีกขาดที่ยางตรงนี้นะฮะยาง ตัวนี้เราเรียกว่า rubber water stop นะโอเคไหมฮะ rubber water stop ตัว rubber stop ตัว rubber water stop เนี่ยมันจะอยู่ที่บริเวณที่เราเรียกว่า construction joint นะ construction joint ก็คือเป็นรอยต่อเพื่อการก่อสร้าง ในการก่อสร้างเนี่ยเราไม่สามารถเทคอนกรีตทีเดียวได้นะเราก็ต้องมีตัว เขาเรียกว่า construction joint ตัวยางเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัวป้องกันนะครับไม่ให้น้ำเนี่ยมันเล็ดออกมา ทีนี้เวลามันพลิกนะครับ มันก็จะมาพลิกที่ตัว construction joint ตัวนี้นะฮะ พลิกปุ๊บเนี่ยฮะตัวนี้นะฮะน้ำอยู่ฝั่งขวา พอพลิกปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันเกิดการฉีกนะฉีกตัวนี้เราเรียกว่า overturning overturning นี่คือเกิดการพลิกคว่ำ นึกภาพออกไหมฮะเกิดการพลิกคว่ำ นะครับมันไปสอง step เลยนะฮะหนึ่ง sliding สองเกิด uplift เกิด uplift และเกิด O เพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งคือปัญหาปัญหาคือน้ำท่วมนะครับ เกิดจากสาเหตุอะไร เกิดจากสาเหตุนะครับ ก็คือว่ามันมีตัวน้ำลอดใต้ น้ำลอดใต้และเกิดแรงยกขึ้น นะครับ ทำให้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาเหตุก็คือน้ำหนักของกำแพงไม่พอ นึกภาพออกไหมน้ำหนักของกำแพงไม่พอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการนะพอเรารู้สาเหตุนะเรารู้สาเหตุ จากนั้นสิ่งที่เราต้องการเห็นไหมนี่เราก็วิเคราะห์มาแล้ว มันเกิดน้ำลอดใต้เกิด sliding นะเกิด sliding แล้วก็ overturning อันนี้ดรชันชัยก็สรุปมานะครับ ในโปรเจกต์หนึ่งเราอาจจะไม่ทำงานคนเดียวก็ได้นะโปรเจกต์หนึ่งนะอย่างตัวผมเป็นวิศวกรผู้ออกแบบใช่ไหม สาเหตุเนี่ยเราอาจจะเอามาจากทางดรชันชัยก็ได้ นะครับ พอเราได้สาเหตุปุ๊บเนี่ยนะฮะเราก็มาคำนวณแรงดันทั้งหมด นี่นะฮะเห็นไหมฮะนี่ sliding นะครับ sliding sigma f หารด้วย f นี่เห็นไหมฮะคือในโปรเจกต์หนึ่งนะอันนี้ผมเป็นผู้ออกแบบนะอันนี้เป็นคนหาสาเหตุนะครับ อันนี้คนด้านซ้ายนะเป็นคนช่วยคำนวณเป็นคนคำนวณ เป็นคนเขียนโปรแกรม เป็นคนเขียนโปรแกรมกำแพงกันดินนะนึกภาพออกไหมก็มี3คนด้วยกัน อันนี้ก็ทีมงาน คนนี้เป็นคนซ้ายเนี่ยเป็นพนักงานราชการนะครับ สังเกตดูนะเราทำงานเราไม่มีคำว่าเฮ้ยข้าราชการพนักงานไม่เกี่ยว นะในอาชีพวิศวกรรมเนี่ยเป็นอาชีพที่ คนที่มาร่วมทีมคือคนที่มีความรู้มีทักษะมีประสบการณ์ ต่อให้เราเป็นข้าราชการนะฮะแต่เราไม่มีความรู้ไม่มีทักษะก็ไม่สามารถทำงานได้นึกภาพออกไหมฮะ นะครับ สองคนนี้เป็นพนักงานราชการนะเป็นพนักงานราชการเห็นไหมฮะพนักงานราชการชี้แบบนี้เลย นะฮะอันนี้ออกแบบมา20กว่าปีนะครับต่อให้เป็นข้าราชการก็สู้ไม่ได้นึกภาพออกไหม นะฮะ ใครว่าเจ๋งบ้างนะพิมพ์เจ๋งมานะขนาดผมยังต้องฟัง <laughs> นึกภาพไหมเพราะเขาออกแบบมาเยอะกว่า เพราะฉะนั้น เราไม่เกี่ยวว่าเราเป็นข้าราชการหรือเป็นลูกจ้างไม่เกี่ยว สิ่งที่คนจะฟังคนสิ่งที่ในงานเขาจะฟังก็คือประสบการณ์กับทักษะที่เรามี แล้วก็กับการแก้ปัญหาที่เราประสบอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นในงานงานหนึ่งเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะร่วมโต๊ะคุยกับเขาได้นะคือทักษะกับการประสบการณ์ อันนี้เขาก็วิเคราะห์มาแล้วนะวิเคราะห์มาแล้วนะฮะ sliding FS เท่าไหร่นะเห็นไหม สรุปการวิเคราะห์เกิดการลอดใต้การลอดใต้นะเราเรียกว่า piping ภาษาวิศวกรรมเราเรียกว่า piping คำว่า piping ก็คือว่าน้ำมันลอดปุ๊บมันพาเม็ดดินออกมาด้วยพอมันพาเม็ดด้วยออกมาด้วยปุ๊บเกิดแรงยกนะครับเกิดการ sliding นะครับ ใครสอบเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ มาฟังแล้วก็เผื่อได้อะไรไปสอบด้วยทีนี้ในการวิเคราะห์นะครับเราก็ดูอีกว่า ถ้าเกิดเราจะออกแบบเนี่ยมันมีอุปสรรคอะไรไหมนะฮะเพราะว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยสาเหตุที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดการยกสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวนี้เราอยากจะตอก sheet pile นึกว่าไหมเราอยากจะตอก sheet pile ว่าเอ้ยตอก sheet pile แล้วมันได้ไหม เราก็ไปดูนะครับลำน้ำ สิ่งที่พวกแบบจะต้องดูก่อนก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างต้องการตอก sheet pile เนี่ย มันสามารถตอกได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าตรงนี้พื้นที่มันค่อนข้างแคบแล้วก็สูงด้วย นะอย่างเงี้ยนะฮะรถที่จะมาตอก sheet pile เนี่ยมันเข้าได้ไหมนะเราก็พิจารณาดูด้วยทีนี้ก่อนออกแบบเนี่ยเราก็ต้องไปหาอีกนะถ้าเกิดว่า เอ้ยมันไม่มีที่จะทำไงเราก็ไปดูนี่ ที่กรุงเทพมันมีตอกในน้ำ เห็นไหมมันสามารถตอกในน้ำได้ แบบเนี้ย คือพวกแบบก็ต้องดูให้หมดนะฮะ ไม่ใช่ว่าออกแบบไปแล้วก็สร้างไม่ได้เห็นไหมในนี้มันสร้างได้นึกภาพออกไหม ใครเข้าใจบ้างนี่พอรอบที่หนึ่งเกิดอุทกภัยแล้วรอบที่สองมาอีก นะมาอีกดีมาอีก
อธิบดีกรมชลประทาน
วันนั้นทิบดีมาดูงานด้วยนะฮะ
สั่งการให้สำนักงานชลประทานที่ 17 เร่งดำเนินการป้องกัน กรณีประตูระบายน้ำปากคลองระบายน้ำมูโนะชำรุด
มาดู
เนื่องจากเกิดฝนตกหนักในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส
นะน้ำมันเยอะขนาดไหน
ทำให้มีปริมาณน้ำฝนในลุ่มน้ำโกลกสะสมมากกว่า 500 มิลลิเมตร
อันนี้ดูการทำงานของกรมชลแล้วกันนะฮะ
ส่งผลให้ระดับน้ำในแม่น้ำโกลกสูงขึ้นมาก จนทำให้น้ำในคลองมูโนะสูงขึ้น ไหลข้ามคันดิน เกิดความไม่มั่นคงบริเวณตัวอาคารปากคลองระบายน้ำมูโนะ
นี่ไหม
สำนักงานชลประทานที่ 17 ได้ดำเนินการวางกระสอบทรายและบิ๊กแบ็ก
แบ็กก็ใช้บิ๊กแบ็ก
ทำเป็นทำนบคลองควบคุมการไหลของน้ำ
กระสอบทราย
ตั้งแต่วันที่ 27 กุมภาพันธ์
อันนี้ big bag นะฮะ
2565 และดำเนินการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นแล้วเสร็จ เมื่อช่วงเช้าเวลา 3 นาฬิกาของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ปัจจุบันสั่งการให้นำของประชุหิน
ตัวนี้เราได้งบมาแล้วนะฮะได้งบทำเรียบร้อยแล้ว
บรรจุ หินมาวางเพิ่มเติมด้านท้าย เพื่อเสริมความแข็งแรง และป้องกันน้ำกัดเซาะคันดินด้านท้าย ในอนาคตจะมีการสำรวจและเสนอของงบประมาณเพื่อซ่อมแซมเสริมความแข็งแรงให้ทันก่อนฤดูฝนปี 2565
ตอนนี้เราทำเสร็จแล้วนะ
อันนี้ครับ
อันนี้พอรอบเสร็จก็มาซ้ำอีกรอบหนึ่งเห็นไหมน้ำมันก็มาทำอีกรอบหนึ่งตอนนี้กำแพงล้มเลย นะกำแพงล้มปุ๊บเกิดการทรุดตัวอีกเข้าใจป่ะมันซ้ำซ้อนแล้วพิการซ้ำซ้อนแล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็มาออกแบบแบบนี้นะฮะออกแบบแบบนี้ เนี่ย ช่วงที่ เลข3นะครับไอ้เลข1เนี่ยเป็นออกแบบเป็นคันดินเพราะว่าเอ็นแม้เวลาเราออกแบบเนี่ยเราออกแบบ3ช่วง ช่วงที่1เนี่ยช่วงที่ไม่ติดบ้านคนเลยเนี่ยก็ออกแบบเป็นคันดินนะครับคันดินก็จะมีลูกรังแล้วก็ดินถมหมดแน่น 95% นะดินแล้วก็ลูกรัง ช่วงที่2นะครับช่วงที่2ก็คือช่วงที่มันพังนะครับช่วงนี้เราทำใหม่เลย นะก็จะใส่ sheet pile เข้าไปด้วยแบบนี้นะฮะ sheet pile ช่วงที่3มันมีของเก่าอยู่นะใช้วิธีผสม นะครับก็คือทั้งเอาของทำใหม่และคือของเก่าไม่รื้อนะไปทับไปครอบ ที่เราออกแบบใหม่นะครับสิ่งที่เราจะออกแบบใหม่ก็จะเป็นลักษณะของกำแพงกันดินที่มีดินอยู่ข้างใน แบบนี้นะฮะแบบนี้ อันนี้ในการออกแบบนะครับจากแบบเดิมที่มันเป็นข้างเดียวนะครับเราก็มาคำนวณใหม่ นะครับโดย มีการตอก sheet pile นะครับ sheet pile นะใครอยากดูหน้าตา sheet pile เป็นยังไงแบบนี้นะ sheet pile sheet pile อันนี้เข้าเขี้ยวนะแบบนี้เข้าเขี้ยวนะเห็นไหมฮะ อันนี้เข้าเขี้ยว เวลาเขาตอกเนี่ยก็จะใช้ตัว vibration กดลงไปแล้วก็มีการเข้าเขี้ยว อันนี้ตอกลงไป4เม็ดนะครับ4เม็ด เข้าเขี้ยวเสร็จนะฮะเห็นไหมก็จะมีการ อันนี้เข็มพืชนะครับ ลงไป4เม็ดนะ4เม็ด ตัวนี้นะครับเพื่ออะไรวะเพราะว่าการที่เราต้องการเข็มพืชเพราะว่าเราต้องการป้องกันนะครับไม่ยืดทางน้ำให้มันยาวขึ้นนะครับโดยเรามีการคำนวณนะมีการคำนวณ เพราะว่าสาเหตุเราคือเรารู้สาเหตุก่อนสาเหตุคือน้ำมันลอดทีนี้พอเราใช้ sheet pile ปุ๊บนะฮะ น้ำมันก็มาแบบนี้นะฮะแล้วก็มุดไปข้างล่างนะครับสิ่งที่ทำก็คือเราเรียกว่า weight creep ratio นะครับ weight creep ratio นะในการออกแบบนะครับ weight creep ratio นะครับ LH ระยะในแนวราบ หาร3นะครับบวกระยะในแนวดิ่ง ไอตัว sheet pile มันก็จะได้ระยะในแนวดิ่งด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นตัวเราก็มาคำนวณให้ความยาว weight creep เนี่ยมันยาวที่สุดยิ่งยาวมากนะยิ่งยาวมากก็ยิ่งปลอดภัยจากการลอดใต้ นะฮะจากการลอดใต้ สังเกตดูนะครับทีนี้เราไปเช็คแล้วนะครับ ไปเช็คแล้วเนี่ย ตัวนี้เราใช้3 weight sheet ก็หน้างานดินจริงๆคือ3นะครับ3นี่คืออะไรนะครับ เป็นกรวดนะครับ เป็นกรวดทรายนะครับ กรวดทรายก็ประมาณ 3.5 ที่เราออกแบบนะครับ ความยาวของ sheet pile ไปด้วยเนี่ยนะครับ ได้ 5.52 นะครับ มากกว่าในสนามแบบนี้นะฮะในการคำนวณ ทีนี้สาเหตุของการลอดใต้เนี่ยเราได้แก้ไปแล้วนะครับ แก้ไปแล้วก็คือใช้ sheet pile นะครับ sheet pile นี่ไม่ได้รับแรงนะฮะช่วยในการยืดทางเดินของน้ำก็คือลดพลังงานของน้ำไม่ให้มันลอดใต้ภาษาวิศวกรรมเราเรียก uplift pressure นั่นเอง จากนั้นนะครับเราก็มาแก้ในเรื่องของการ sliding กับการพลิกคว่ำ นะครับนะการ sliding การดันถลายนะครับดันถลายการพลิกคว่ำ นะฮะ ตัวนี้เราคิดกรณีที่ เราคิดเนื่องจากในการดีไซน์เนี่ยเราออกแบบในการใส่กำแพงในใส่ดินเข้าไปนะเพราะฉะนั้น เราจะออกแบบในตัววิกฤตเลยก็คือมีดินอยู่ข้างในนะครับดินดันน้ำแห้งนะครับดินดันน้ำแห้ง ถ้าเกิดว่ามีน้ำเข้ามาปุ๊บนะฮะมันก็จะ balance แรงกันพอดีนะครับสิ่งที่เราต้องเช็คนะครับก็คือนะครับเราก็ หาน้ำหนักคอนกรีตที่ลงทั้งหมดนะครับหาน้ำหนักลงทั้งหมด หาแรงต่างๆอันนี้แรงดันดิน นะครับแรงดันดินแล้วก็แรงดันน้ำที่ตกมา อันนี้เป็น active ดิน active อันนี้ดิน passive นะดิน passive ดันกลับ ดันไปดันกลับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องเช็คนะครับก็คือ ค่า fs นะครับ fs ของการพลิกคว่ำกับค่า fs ของการลื่นไถลนะครับจะต้องไม่เกิน 2อาจจะต้องมากกว่า 2 นะครับ อันนี้ตรวจสอบแล้วได้น้อยกว่า 1.5 ตัวนี้เขาก็เลยออกแบบใส่ key นะครับ ใส่ key เพิ่มเข้าไป นะครับใส่ key เพิ่มเข้าไปนะครับคำนวณ key ปุ๊บ fs มากกว่า 1.5 โอเคนะครับผ่าน นะครับผ่าน จากนั้นก็เสริมเหล็กนะครับ เสริมเหล็กนะฮะวิธีการเสริมเหล็กนะครับ เราก็ อันนี้เป็นเหล็กเสริมหลักนะครับเหล็กเสริมหลักเนี่ยเพราะรับดินอยู่ข้างใน นะรับดินอยู่ข้างใน ที่เหลือจะเป็นเหล็ก temperature ทั้งหมดนะครับเหล็ก temperature ทั้งหมด อันนี้ที่เราแบบจริง ๆ มันต้องทำเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า เนื่องจากว่า ทีมงานออกแบบเราออกแบบมาหลายตัวแล้วนะครับ เราก็เลือกออกแบบในเขาเรียกว่าเคสที่ มันวิกฤตที่สุดนะแต่ถ้าเราเรียนนะเราเรียนนะเราจะออกแบบทุกเคสนะออกแบบทุกเคสนะอันนี้เราจะออกแบบเคสที่เขาเรียกว่าเป็นเคสที่วิกฤตที่สุด อันนี้ sheet pile นะครับ อันนี้กำแพงกันดินที่เสร็จแล้วนะแบบนี้ อันนี้เสร็จแล้วไอ้ทุกวันนี้เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วไอ้ดินมาถึงนี่แล้วนะดินมาถึงนี่แล้ว นะดินมาถึงนี่แล้ว ครับ ตอนนี้เราก็ออกแบบ ตัวนี้เราก็ได้ทำการออกแบบไว้แล้วนะฮะ ตัวนี้ออกแบบเสร็จแล้วนะครับ นี่ออกแบบเสร็จแล้วนะ ก็มี sheet pile อะไรแล้วก็ออกแบบเป็นดาดทั้งหมดเลยนะครับในการดาดก็มีการตัดจอยเหมือนกันนะครับ ก็หลังจากที่ออกแบบเสร็จนะครับหลังจากที่ออกแบบเสร็จเนี่ย นะครับเราก็นำเสนอผู้บริหารนะครับ เป็นแบบแอนิเมชัน อันนี้คือของเก่าเดี๋ยวให้ดูของเก่าก่อนนะฮะ ของเก่าเป็นแบบนี้เวลาเรานำเสนอใช่ไหมฮะเราก็มี present นิดนึงนะของเก่าเป็นแบบนี้ ของเก่าเป็นแบบนี้แล้วของใหม่จะเป็นยังไงของเก่าเป็นแบบนี้นะให้ดูนะครับของเก่าก็คือว่า ของเก่านะครับถ้าเราวิเคราะห์เนี่ยก็คือว่ามัน มีกำแพงข้างเดียวนะครับไม่มีน้ำหนักของตัวกำแพงไม่พอ นะครับ เนื่องจากน้ำปริมาณที่มันน้ำมันเยอะนะครับทำให้เกิดแล้วก็ไม่มีชีทพายด้วยทำให้เกิดน้ำลอดใต้พอน้ำลอดใต้มันก็ยกนะครับมันก็เกิดการพลิกคว่ำจากนี้นะฮะเราก็มาออกแบบเป็นกำแพงสองชั้นแบบนี้ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เราออกแบบกำแพงสองชั้นนี้แล้วก็ใส่ดินข้างใน ได้น้ำหนักของคอนกรีตกับดินถมอันนั้นข้างในนะครับ แล้วก็ใส่ชีทพายด้วยน้ำก็ไม่ลอดพอน้ำไม่ลอดปุ๊บมันก็ไม่มีแรงดันที่จะมายกนะครับประกอบกับ เรามีทั้งแรงดันดินกับกำแพงก็สามารถป้องกัน ไม่ให้ไม่เกิดการพลิกคว่ำได้ นะครับ นี้นะครับเวลาเราทำงานนะฮะ ทำงานเนี่ยคือเราจะไม่ทำงานคนเดียวนะสังเกตดูนะครับเราจะไม่ทำงานคนเดียว คำว่าฉายเดียวไม่มีนะครับสำหรับงานวิศวกรรมนะครับอย่าเก่งคนเดียว <laughs> ถ้าเก่งคนเดียวอาจจะไม่มีใครช่วยเรานะครับไม่มีใครช่วยเรา นะครับเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่นะครับไปรับฟัง อย่างพี่คนนี้ เขาเป็นนายช่างที่อยู่หน้างานไม่มีใครรู้ดีกว่าเขาเพราะเขาเห็นทุกวันนะฮะ นะครับและอันนี้ทีมงานพี่นาองค์การนะครับนะ เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเล่าว่าในการทำงานเนี่ยเราทำงานกันยังไง นะฮะไม่มีเก่งคนเดียวนะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ เราก็ต้องจดนะฮะจดแล้วก็มาวิเคราะห์ นะครับ จากนั้นก็มานำเสนอผู้บริหารนะผู้บริหาร อันนี้เป็นผอเป็นผู้อำนวยการนะอันนี้เป็นผอ นะฮะเขาก็มาดูงานอีกทีหนึ่งนะครับก็เห็นไหมฮะมาให้ความชี้แนะ อีกนิดนึงในส่วนของตัว sheet pile นะครับ เราอาจจะต้องมีการ เหล็กเนี่ยอาจจะต้องมีการชุบ galvanize นะครับ galvanize หรือ hot dip อันนี้ผมเอามาจากงานสัมมนา SSI นะครับนะคือเวลาเราทำงานเนี่ยนะครับเวลาเราไปอบรมอะไรมาเนี่ยคือในบางสัมมนาเนี่ยนะครับเราอาจจะได้ใช้แค่แผ่นเดียวนึกภาพไหม นะเราก็เก็บสะสมมาอย่างตัวนี้นะครับ มันจะมีหลักเขาก็ในงานสัมมนานั้นนะผมก็ได้หลักในการเขาเรียกว่าเคลือบไอ้สังกะสีมานะครับว่าโซนไหนเขาจะเคลือบยังไงนึกภาพไหม ไอ้แดงๆนี่คือกัดกร่อนเยอะนะครับกัดกันเยอะ สีน้ำเงินก็กัดกร่อนน้อยนะครับสังเกตดูนะ coating thickness นะครับกี่ไมครอน นะครับในการ ก็สำหรับนราธิวาสเนี่ยนะครับ ในการชุบ สังกะสีก็น่าจะมากกว่า80ไมครอน นะถ้าภาคกลางก็ 40-60 ไมครอนแบบนี้ นะครับ โอเคไหมครับวันนี้เล่าประสบการณ์ให้ฟังนะว่าในหนึ่งโปรเจกต์เนี่ยนะครับในหนึ่งโปรเจกต์เราเนี่ย นะวิศวกรเราเนี่ยจะทำอะไรบ้างนะครับในหนึ่งโปรเจกต์ก็จะเล่ามาทีละขั้นทีละตอนมันจะมีสรุปนะมันจะมี4ขั้นตอนด้วยกันนะครับ อันที่หนึ่งก็คือเราหาปัญหาก่อนนะโครงการนี้คือปัญหาอะไร พอปัญหาเสร็จเราหาสาเหตุนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรอันที่3นะครับถ้าเราแก้ปัญหาแล้วเนี่ย โครงการนี้ เขาเรียกว่า หน้าตามันจะเป็นยังไงอย่างโครงการเมื่อกี้นะถ้าเราแก้ปัญหาได้เนี่ยก็จะไม่เกิดการ sliding overturning แล้วก็สามารถระดับกำแพงก็สามารถรับน้ำท่วมได้ แบบนี้อาคารมีความมั่นคงแข็งแรงแล้วแนวทางในการดำเนินการจะมีอะไรบ้าง นะครับออกแบบเป็นกำแพง ออกแบบ คันดินกี่กิโลออกแบบเป็นกำแพงกี่กิโลในช่วงที่เป็นชุมชนออกแบบยังไงก็จะมีแนวทางเป็นขั้นเป็นตอนนะเป็นขั้นเป็นตอน ใครมีคำถามนะสามารถถามได้เลยนะตอนนี้ กรมชลรับสมัครพนักงานราชการอยู่นะครับนะ กรมชลรับสมัครพนักงานราชการอยู่ สำหรับพนักงานราชการกับข้าราชการแตกต่างกันก็คือว่า พนักงานราชการเนี่ยไม่ต้องสอบภาคกนะโอเคไหมฮะไม่ต้องสอบภาคก โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ และเดี๋ยวเราเจอกันในไลน์หน้าโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ